ดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ไม่งั้นบอก
โอ้จ้าน้องมินดา <laughs> วันนี้สองสาวกลับมาทักทายกันยามเย็นนะคะเพื่อนๆ โอ้โห พี่ชามีของเรากำลังเล่นบอลลาโต้อีกนะคะ แล้วก็จะทำการบ้านนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้การบ้านของพี่เชอมีค่ะ คุณครูลืมเขียนมาให้ คุณครูไลน์มาบอกแม่แล้วว่าให้เขียนอ่าตัวอย่างให้พี่เชอมีด้วยว่าวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ นี่วันนี้คุณครูลืมค่ะ คุณครูลืมอ่าลืมตรวจด้วยนะคะ วันนี้ลืมตรวจแล้วก็ลืมให้การบ้านใหม่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะเขียนให้พี่เฌอมีนะคะ
ไม่โดน
นี่นะคะเป็นการบ้านของเมื่อวานค่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่เฌอมีจะเขียนอีกหน้านึงแล้วให้คุณครูรวบตรวจสองหน้าเลยนะคะพรุ่งนี้นะ
แม่คะวันนี้ให้คำว่าอะไรคะ
ค่ะ คุณครูไลน์มาบอกแม่ว่าวันนี้มีการบ้านคำว่า คูนากับมีรูปู <laughs> ใช่ เดี๋ยวแม่
คืออะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
ปู
มีรูปูค่ะ มีรูปูก็แปลว่ามีบ้านของปูไง ว่าปูเขาเนี่ยจะมีรูอยู่ใช่ไหมในดินในอะไรอย่างเงี้ยในน้ำในดินเขาจะมีรูของเขาอยู่นะ เป็นบ้านของเขานั่นเอง เวลาคนไปหาใช่ เวลาคนไปหาปูอ่ะลูกเขาก็จะไปหาขุดในรูอ่ะเขาจะเห็นรูเขาก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันรูปูนะ ในนี้มีปูอยู่แน่นอนเขาก็จะขุดเอาปูมากินนั่นเอง <laughs> นะคะอ่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่จะเขียนไว้ข้างบนเหมือนกับคุณครูเขียนนะคะ วันนี้คุณครูลืมจริงๆค่ะ คุณครูไลน์มา <laughs> โอ้โห น้องมินดา มีอะไรโชว์เพื่อนๆอีกจ๊ะ
คอมพิวเตอร์
ปูนปัตเตอร์อะไรคะ
ห้องครูเอิญมีคนชื่อว่าเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะ
สตีฟ อะไรนะคะ
ห้องครูเอิญมีชวนชื่อว่าเฮลิคอปเตอร์ด้วย
โอ้โห ห้องคุณครูเอิญมีเพื่อนชื่อว่าเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอคะ
แต่จะใช้เป็นผู้ชาย
วันนี้แม่รับบทเป็นคุณครูจำเป็นให้พี่เฌอมีหนึ่งวันค่ะ นี่เขียนตัวอย่างการบ้านให้พี่เฌอมีในวันนี้ค่ะเพื่อนๆ อืม เขียนสวยๆลูก ไม่ต้องรีบค่ะ ตั้งใจเขียน
สวยไหม
สวยค่ะ
ต่อไป
คอควายสวยมาก
อันนี้ก็สวย
อืม สระอูใช่ไหม
ก็สวย ดูสิ
อืม ให้อยู่ในบรรทัดนะคะ
ว้าว
แล้วเราก็จะมีตัวก่อกวนพี่สาวนะคะ
ว้า
<laughs> มินดา อย่าเพิ่งกวนพี่ พี่ทำการบ้านลูก
ว
<laughs> มาเป่านกหวีดค่ะ เป่านกหวีดก่อกวนเขานะคะ
ว้าว
โอ้ยพี่เฌอมีตั้งใจใหญ่เลยค่ะ
สวยแม่อันเนี้ย
สวยจ้า คอควายสวยมากค่ะ
สวยมากเหรอแล้วแม่ก็วาวตรงนั้นสิ
ว้าว คอควายสวยมากค่ะ <laughs> อ่า ต่อไป
แล้วหนูก็สวยมาก
อ่า นอนหนูก็สวยโอเค
แล้วแม่ก็ว้าวดังๆสร้างงานออกบ้านนะ
ดังสนั่นเลยเหรอจ๊ะ <laughs> ว้าว นอนหนูสวยมากเลยอ่ะ ต่อไปอะไรเอ่ย
แล้วแม่ก็
โอ้ ว้าว สระอาก็สวยมาก อ่าต่อไปค่ะต่อไป
แม่ สาระอูก็สวยทำไมแถวนี้ถึงสวยอ่ะ
อืมเพราะว่าพี่สาวตั้งใจไงคะ
แถวนี้สวยมากๆเบ่งคำออกเยอะๆกลายเป็นคนสวย
ใช่ ถ้าตั้งใจมันก็จะสวยลูก อืม จ้า อ่ะ ต่อไปลูก
อันนี้ก็สวย
อืม
สระอูก็สวย
อืม
นอหนูก็สวย สระอาก็สวย
อุ้ย สวยมาก ว้าวมากจ้ะ ดูคนนี้นะคะ หาของมาแบบให้พี่สนใจนะคะ <laughs> ป่วนนะคะ
เสร็จแล้ว
คนนี้ป่วนนะคะตอนนี้
เริ่มเสร็จแล้ว
<laughs> ป่วนนะคะ มินดาป่วนแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ให้พี่ทำการบ้านแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วย โอเคไหมคะ
เจ๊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 
<laughs> โอเคไหมคะ เดี๋ยวพี่สาว เดี๋ยวพี่สาวทำการบ้านแป๊บเดียว
เจ๊เจ๊ ดูค่ะ
<laughs> มาก่อกวนเขานะคะเพื่อนๆ ตัวแสบค่ะน้องมินดาเนี่ย จ้า อย่าเพิ่งมากวนสมาธิพี่นะจ๊ะมินดา พี่เชอมีมาขึ้นแถวใหม่ค่ะ มีรูป
อุ้ยชี่เป็นของพอลลี่เลยเนี่ย
ู อืม ใช่ใช่ ชื่อเหมือนเชอมีเลยเขียนเหมือนกันเลยอะคำว่ามีอะ
เหมือนกัน
อะไรจ๊ะมินดา
ดัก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 
<laughs> โอ้นุ่นค่ะไปเต้นโชว์พี่สาวอยู่ข้างบนนะคะน้องมินดา <laughs> อยากให้พี่เล่นด้วยนะคะ ตอนนี้ <laughs> โอ้โห ไปเบี่ยงเบนความสนใจของพี่สาวอยู่ด้านบนนั่นค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยค่ะแป๊บนึงมินดา
พี่ขอไอติมใหญ่ละกัน แต่ฉันกินไอติมวันนี้
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พี่สาวก็รับมุกตลอดค่ะ น้องขนอะไรมาเล่นด้วยพี่สาวรับให้หมดค่ะตอนนี้ <laughs> อ่ะต่อต่อลูก เดี๋ยววันนี้ไม่เสร็จค่ะ พี่สาวตั้งใจมากค่ะ เพราะว่าน้องไปป่วนพ่ออยู่ด้านนู้นค่ะ <laughs> ดีแล้วค่ะ <laughs> พี่สาวเราจะได้มีสมาธินะคะ เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จ
แล้วก็เอาไปส่งคุณครู
ค่ะ เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จค่อยเล่นกับน้อง แต่อ่านหนังสือต่อแป๊บนึงก่อนนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปพี่เฌอมีต้องเขียนชื่อตัวเองชั้นแล้วก็โรงเรียนนะคะ ให้เรียบร้อยนะ
อยากบอก อยากพูดอยากมาทำไม
เดี๋ยวแม่แอบถ่ายน้องมินดาค่ะ ตอนนี้ไปนั่งเล่นอยู่ที่โซฟาคนเดียวนะคะ ไม่มาป่วนพี่สาวค่ะ ดีมากๆ
เออจะได้เด้อเออ เออ นี่ อัน นี้ ที่ของ นี่ นี่ว้า มันเห็นไหมล่ะมันเนื้อข้างบน มันจะลงจริง มันก็เนื้อข้างบน เวนนั่งกับ ท่าไหน นั่ง แม่พูดที่เวลานั่งตัดบินดาทำไมแม่คะถึงนั่งตัดบินดาน่ะ
อ๋อเหรอคะ มินดานั่งตักเมเอ้ยเมคานั่งตักมินดาเหรอคะ ดูสิคะแอบถ่ายน้องมินดา น้องมินดาบอกว่าหุ่นยนต์เมคานั่งตักมินดาค่ะแม่ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ พี่ชะมีเขียนการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ การบ้านเสร็จแล้วก็ไปเล่นกับน้องต่อได้ค่ะ
เสร็จแล้วนะ
อ่ะสองสาวจ๋าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก เดี๋ยวฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ